ประตู
แค่สองนาทีค่ะ
โอเคเอาไปอีก
ไม่ผ่าน
วันนี้มา
อีกหนึ่งซอง
งานแห่ขันหมาก
เรียบร้อย
ของเตอร์นะคะ ขอให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะมีความสุข ขบวนขันหมากนะคะ มีทั้งกล้วยกล้วยต้นอ้อย นะคะ ขันหมาก
สวย
ประตูอีกประตูท้อง
สวย
โอ้ประตูท้องหลาย
ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะกำลังเข้ามาสู่ขอเจ้าสาวนะคะผ่านประตู
ใจดี
เงินประตูทองนะคะเด็กๆนะคะ
บ้านนี้ประตูเยอะแต่ว่าเจ้าบ่าวก็ก็ไม่ไหวค่ะประตูมาเลยค่ะจัดไป สู้ค่ะ
เอาละค่ะมาดูซิว่าเจ้าบ่าวนะคะมาขอเจ้าสาวนะคะจะสำเร็จไหมนะคะ นี่คือ วัฒนธรรม การสู่ขอ
อันนี้เปิดแล้วยังไม่สอนเลย
แต่งงาน
อย่าเปิด
เจ้าบ่าวเจ้าสาว จะมีพืชวัฒนธรรม
นี้ผ่าน
อยู่ด้านหลัง
โอเคร้านสาวประตูผ่านแล้ว ประตูต่อมาประตูสาวสวยของเรามีอะไรพิเศษไหมคะ
นี่เลยค่ะ เป็นคู่นะคะด้วย อ้อยคู่
อันนี้คือก่อนจะพูด พูดนี่ต้องมีแน่เลยอ่าซื้อคาถาก่อน ซื้อคาถาก่อนซองแรกอ่า
อะไรนะ
มองเห็นไหม พอมองเห็นไหม
ก่อนที่จะขึ้น เข้าบ้านเจ้าเจ้าสาวนะคะก็ต้องมี การเจรจานะคะ แล้วก็คำพูดที่น่ารักน่ารักนะคะ
รักเมียต้องอดทน ต้องเป็นคนเคารพเมีย อันนี้อันนี้ประจำอันนี้ประจำ รักเมียต้องส่งเสีย อย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียว อย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจ ถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมียอย่าขี้เหล้า ถ้าเมียเหงาเราจะเสีย รักเมียอย่าอ่อนเพลีย คนรักเมียต้องแข็งแรง รักเมียอย่าเที่ยวดึก จะเกิดพฤติสำแดง รักเมียอย่ารุนแรง ค่อยๆแซงอย่าขับไว รักเมียต้องยอมเมีย เพราะว่าเมียไม่ยอมใคร รักเมียต้องเข้าใจ ไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย รักเมียอย่าเถียงเมีย คำพูดเมียใหญ่กว่าใคร